ปูนนี่ไหมเออ
กราบสวัสดีครับพี่น้องสุภสุคนครับผม
มันสุกเออ
มา
มันบ้านไหนมีพี่แม่ทานอยู่พี่แม่
มื้อนี้ปานวลเหมาครับผม
เออทานนี่หันละ
โทรไปสั่งน้องบี
โอ้โลกตรงเนี้ย
โทรไปสั่งน้องบีเหมาเหมาเหมา
พุ่นพุ่นพุ่นทานนั่นยายหน่อยอันย่างอันปลาทูบางหันอยู่เตาเฮาพุ่น
เหมาเลี้ยงลูกหลานครับผม
พี่เบงเอาไม้ไปเอามีดไปกวาด
นี่ ปานวลเหมา เหมาซอยลูกสาว
น้ำจิ้มมันเบิดซื่อ
น้องบี โอ้น้ำจิ้มเออเลยโง่มา
เลยได้โง่มา
ๆก็เลยมาหอดบ้าน
เลยได้โง่มาคำ
เจ้าคือบ่เหมาใส่กรอกไป
เอามันก็เหลืออยู่สี่ไม้น้องเนาะ อืม อันนี้กูกับเมาให้กินแล้ว
ไอ้กูเหมาใส่
ยังสิกูเหมาใส่กรอกอีกยังใส่กรอกอยู่ใส่เรา
มื้อนี้เหมาครับผม ไก่คำเลยพี่น้องเพิ่งโง่กลับมาบ้านแต่ว่า
อืมมาเถอะ
ไล่เลียกันมานี่ละมื้อนี้คนอาจสิเงียบแหน่จักหน่อย
คนหลายยังมาแรง
มืออื่นยังสิคักแต่ว่าตลาดนัด
แต่ว่ามื้ออื่นก็ แค่ว่าก็เฮ็ด
ก็เฮ็ดไป
มือละร้อยสองร้อยก็ยังดี
มือละร้อยสองร้อยก็ยังอยู่
แนมเขาใส่แนมปาก
โอ้ยมึงเบามือกำเบามันบ่ได้ดอกทานมันมุน
หักกำไรหักทุน กะ มือละ100 200
เดี๋ยวกำไรมือลอยกว่า
กระดวนขาดเลย
เล่าอันว่ามันขาดคือบ่ขับปุ่นแต่น้ำยาแล้วยังอยู่
เราเฮ็ดบ่หลาย
เราเฮ็ดมือละโล2 โล
ก็พอได้ลูกได้หลานเหลือก็ให้ลูกให้หลานกินพี่น้อง
เราก็พอได้ใส่เหล้า
เอ้ายังดี
เอามันบ่ทันได้สุก เออนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะมันก็สุกแล้ว
เนี่ย เหมาเลย
เอาหนังห้องนะเฮ็ดมือละ5 โลเลย
เอาลง
ถ้ามันจิ้มมันหมดก็สิหมดก่อนอยู่
นับบอกนี่พิมพ์
เทลงโหลดเนี่ย
ว่าสิกามันหมดให้สิเข้าบ้านน้ำจิ้มมันหมดก่อน
นั่นล่ะ
สิได้อันบ่สิได้เฮ็ดกระปุกแล้วก็เฮ็ดใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ไหม
นี่มึงงำปากเฮ็ดหยัง
ฟัง
มันอยาก
อีนี่
เอ้ยไม่แห้ง
แม่ค้าอดอัดอันมัน
อืม
มาปล่อยออก
นี่พี่น้องผู้ใดอยาก
หอมปลาหมึก
แก้มเบียร์แก้มเหล้าตอนแรงๆก็ สามารถซื้อไปได้
เก็บเรา
แก้มเหล้าลุงใด
เจอกับลุงใดได้เลย
เฮ็ดน้ำ
นี่
จิ้มแซ่บๆครับผม
ทุกแล้วนะ
แข็งแล้วแข็งแล้ว
น้ำจิ้มแซ่บหลายจนผู้ใดก็ขอ
อืม
อีเหรอ
อืม
ราดข้าวกินกับข้าวเจ้าแซ่บๆเด้อ
แล้วเราน้ำจิ้มนี่เถอะ
นี่
น้ำจิ้ม
โอ้เฮียเฮียโอ้
มันคือลงตอน
น้ำจิ้มแค่นี้ เหลือแค่นี้ละ
น้ำเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บกับมีใช่ไปเครื่องนึงแล้วพี่น้อง
แม่น
คอยไปตลาดเช้านี่เลยบอกว่ามัน
ไป
มีแต่คนขอน้ำจิ้ม
บ่ไผ
ตักให้ข่อยอีกแน่อีกแน่ว่าซั่น
ผู้ใดดีแล้วค่ะ โอ้
ประหยัดอีหลีวะ
มันก็ล่างมาเสียบอีกแล้วเด้อ
เอาทำไม
อิ่มบ่
เออ
นี่นะ
มาแม่
ฝุ่นเต็มตะกร้าเลย
ว่า นี่
กระเทน้ำจิ้มลงมีไหม
ว่าไปอีกแบบ
ได้น้ำจิ้มลงหันบ่เป็น
อืม
อีหลีบ่
เมื่อแจงมาพี่แบง
เอาบักแตงไว้ยัง
แก้มเราแก้มเราแก้มเบียร์
อีหลีบ่แบบ
เอาลง
เอานี่นี่
เอานี้ให้มันกินเอากิน
เอานี้อันนี้นี่แม่ค่ะมึงยังไม่กิน
เออ
หาเงินบ่ได้เงินสิหนีไปได้ใส่
ของพี่จะเอาแล้วพี่จะ
โอ้ยน้ำจิ้มหน่อย
มึงใจเฮ็ดหยังแม่มึงซื้อ มึงไปใจไผ
ใจบี
จิ้มแซ่บเด้
ไม่ใจบีเห็นหยังแม่ซื้อให้
จิ้มนะ
เอาแม่ค่ะยังไม่
อืม
ไม่จะได้อีกปะเฮ็ดบ่
แล้วได้น้ำจิ้มหน่อยเถอะ
เนี่ย
นั่นจิ้มหมด
ไม่
เขาจะบ่ได้โง่เขาบ้านง่ายดอกถ้ามันหมดขายถึง
ว่าแล้วมันหนังกำลังขาย
ไม่ไหวมันหลอดเนี่ยหมดแรง
แรง
แล้วมือแรง
อืมจังเว้นเขาห้อน
โอ้ยหลานกูอยากน้ำบุญงานหน้าเอ้ยในพะวออยู่
ได้ออก
จับถึงสูงสิได้เขาคำอยู่หน่อยไปโรงเรียน
กลับมามือแรงบาย
เออมันยังว่าเจ้าผู้เจ้ายังเปล่าไปที่จากไปเรื่องมาทำ
บายจังออก
เออ
ข้าวอะไรเขาเจ้าเคยเขาเคยซื้อ
ทาง
10 โมง5 โมง
เขาก็ออกปกติเลยละขายมันเร็วเขาเก็บเร็วแค่นั้นแหละมือหนามึงยังกิน
แต่มันเหลือนี่ถึงหอดเขา
เจ๊งไหนมันไปโรงเรียน
กลับมา
มันกลับมาเงินหมดเงินหมดมันมีเงินก่อน
มาจากโรงเรียน
ขายก่อน
ขายปกติ
แต่อันนี้มันก็นัวละปลา
ขายปกติเจ้าของ
มันว่าได้ไขขั้นน้ำเกลือ
คือว่าเอาให้ย่ายนั่นละวะ
มันนัวแล้วมีอย่างมื้อนี่
กินบ่ได้
กินอยู่ปะ
ยายบ่กิน
อื่นเดี๋ยวพาไปฉีดยา
กินขอปลาทูยายคอยปิ้งปลาทูไว้ให้แล้ว
แม่สิพาไปหาหมอก่อนนะกูไปน้ำเนเด้อว่า
ปิ้งปลาทูให้แล้ว
ว่าสิไปโรงพยาบาลว่าสิไปน้ำ
หัวน้ำผัวบ่
ปลาส่วนซานส่วนซานค่าเดียวหมด
ส่วนซานส่วนซานข้าวเดียว
เงินไล่เอาเด้อแม่ค่ะ
กินแล้วว่าบ้านนี่เงินอยู่
เอ้าแม่ไปหาว่า
ไปแล้ว
ไปไล่เอาอยู่พุ่นละ
เจ้าของเงิน
เจ้าของเงิน
เจ้าสร้างข่อยเยอะบ่
ตั้งหนู
นี่มันหมุนได้ได้บาท
กินแน่เจ้าก็จำนาขึ้นไปตัวไปเก็บเงินน้ำเพิ่น
กินไม่เดียวเด้อ
เที่ยวมันเกี่ยว
นี่ยีมีแต่ยืนชี้คนตัว
เอา
ไอ้แดงกินมาแกงเนี่ย
ทุกคนสั่น
กินก้อน
เราเจ้าไปใช้ฮะเอา
บ่ต้องซื้อแล้วเราพอแล้ว
เอา
เราแล้ว
เลื่อนวานเขาตัว
มือบานเขา
มึงงานหยุด
ได้น้ำตรงใส่เบิดชุดถังบ่ละ
หยุดก็เลยหายบ้านมาเอิ้น
ถังอันนั้นปูนมันนั่นโบปูน
เอามือ
ก็
พิมพ์พิมพ์มือแปลงเลียนอยู่บ่
ใส่ละ
วานเลย
ฮะพิมพ์
เลย
พิมพ์มือแปลงเลียนอยู่บ่
โอ้
ไปบ่
เฮ้ยว้าว
ถามมากเดี๋ยวให้ฟังดิ
บ่แมนสิได้ไปปลุกว่าเมืองหนังเช้าๆถ้าไปโรงเรียนก็บ่ได้ปลุก
ไป
เปิด
ไปปลูกกันดิ แต่ว่ามันนั่นนั่นหูเมียโลดนี่มีนี่มันลูกไว้ มันไปเหี่ยวโลดลางเที่ยกูเด็กไปนอนพุ่นกูนำโลดกูย่านมันบ่มีผู้ดูหลังบ้าน
มันมีอะไร
ลูกก็ไปน้ำกับขยะที่หน่อยนะ
แม่บ่ได้กินหยังเนาะ
มันบ่อืดเทวดาตัวนั้นเด้
เอาไปทิ้ง
ข้างมือกินมันไม่น้ำปั้นเบิดย่างหน่อยหน่อยละสามแก้ว
ตัวใหญ่นี่ เหยียดข้านจะมันจะเคลียร์จึงลูกได้
สามขวด
ขวดเดียวนั่นเขารออยู่นั่นบ่ขวดนั่นเป็นหยัง
มันกินหลายหลายเด้อ
ข่อยเอาใส่เพราะว่าข่อยใส่น้ำเปล่าเลย
ไปแล้ว
เออแพ้กินเอ็มร้อยได้ป่ะนี่
น้ำหวานน้ำหวานข่อยกินหลายบ่ได้
เขาบ่กิน
เอ็มร้อยข่อยปวดหัวหมด
บ่ข่อยกินน้ำหวานแล้วข่อยอันก้นท้องข่อยบ่ได้กินบ่ค่อย
นี่เราจะกินกู แต่กี้บ่ได้กินกาแฟปวดหัว มากินจิ๊บเดียวกับมีแห้งบาดนี้กินบ่ได้ห้า
ข่อยปวด
ถ้ากับตำมันปลากินห้องเอิ้นไม่ค่ะใส่กรอกก็ยิ่งยิงหอดบ่หันมา
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อันนี้ก็ห้องเอิ้นเอามาเขาให้อภัยแล้วให้อยู่มาหาหมู่ข่อย ห้องเอิ้นงำงำอยู่กับบ่มา
ไม่ได้ยิน นั่งเหงานอนอยู่ผู้เดียว
โอ้ยอยู่พุ่นเขาละสวดสวดอยู่
ดีอะไรกูจะไปไหนจะเงี้ยเดียว
ผมก็ไป
นี่จะไปเงี้ยเดียวของ
ยังบายบายแดดลมล้มตัวข่อยจังที่กินไป
นี่ ไม่หยัง
หลาย
อยาก
นี่จะไผ่
มีแต่ลูกไผ่พ่อใหญ่บันไปทอด
สามไผ่ สามไผ่หนึ่งหลาน
โอเคครับผม ไปก่อน หมดเกลี้ยงตับเลย100
เดียว
100เมื่อกี้
เกี่ยงรับเลยเลยล่ะ
มึงมันเห็ดมึงมันเห็ด
มันอยากกิน
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไม่